สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่เอ่อวันที่ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะก็ จะมา คุยกันเรื่อง ลักษณะความแตกต่างของกล้วยที่มีอยู่ในสวนดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงอ่ะอันนี้ต้นที่เห็นนี่ก็คือกล้วยกล้วยน้ำไทย อันนี้มีทั้งผลแล้วก็ต้นต้นมันก็ ที่เป็นกาบของมันเนี่ยมันก็จะมีสีเขียวหมดเนาะใบก็เขียวสดกว่ากล้วยน้ำว้าผลก็จะเรียวแล้วก็ เล็กรีกว่ากล้วยน้ำว้านะคะอันนี้คือ กล้วยน้ำไทย อ่ะ พอไปดู อีกต้นหนึ่งต้นชนิดที่สองนี่ก็คือ อ่ามันเป็นกล้วยเหมือนกันแต่มันคนละสายพันธุ์มากกว่าไม่ไม่ไม่เรียกว่า เอาชนิดเนาะง่ายๆมันจะได้รู้อันนี้เป็นกล้วยนาคกล้วยนาคก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นต้นมันจะออกสีเลือดหมู แล้วผลมันเนี่ยก็จะมีสีเลือดหมูแล้วก็ลูกใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้า คือสีเลือดหมูเข้ม ที่อันนี้ก็ต้นใหญ่ก็เพิ่งตัดไป พอต้นถัดไปเนาะ อ่ะเราผ่านต้นน้อยหนามาก่อน ต้นถัดไปนี่ก็เป็นกล้วยกล้วยส้ม มันก็จะคล้ายๆกับ กล้วย น้ำว้าเหมือนกันแต่ลำต้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็จะมีสีส้มและรสชาติของผลเนี่ย มันก็ จะ เปรี้ยวกว่ากล้วยไข่เอ๊ะกล้วยน้ำว้าซึ่งหวานกว่าค่ะ อันนี้ผลเขาก็จะ อวบแล้วก็ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าแล้วก็หวีเยอะกว่าในในเครือหนึ่ง อันนี้ถัดมาก็ จะเป็นกล้วยกล้วยขนุนเนาะลำต้นเขาก็จะสีออกชมพูชมพู เนี่ย กล้วยขนุนอันนี้ยังไม่ เป็นผล ยังไม่มีเครือ ถัดมานี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าเราก็จะเห็นได้ว่า ลำต้นกับใบเนี่ยคือเขาจะมี สีที่ อ่อนกว่ากล้วยน้ำไทย มันก็จะมีสีเหลืองปนมา เยอะกว่าอันนี้เห็นเป็นลำต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ย มีกล้วยน้ำว้า ที่กาบโคนโคนกาบก็ จะเห็นเขียวอ่อนๆไม่เขียวเข้มเหมือนกล้วยน้ำไทย อันนี้ต้นจำปีนะ อันนี้เรามาดูต้นต่อไปก็คือกล้วยหอมเนี่ย กล้วยหอมเนี่ย เอ่อ โคนโคนใบก็จะมีสีชมพูแล้วก็ โคนกาบมันเนี่ย ในที่ประกอบเป็นต้นเนี่ยก็จะเห็นสีดำชัดเจนเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ ลำต้นก็ออกเหลืองๆเขียวๆ จะเห็นตรงโคนสีดำชัดเจนนะ แล้วไปดูกล้วย หอมอีกอีกต้นหนึ่งอันเนี้ยอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนมากเนี่ยว่าลักษณะของ ต้นกล้วยหอมมันก็จะเป็นแบบนี้คือ ออกสีมีสีดำแซม ในลำต้นในกาบ ก็เห็นชัดอยู่ อ่าถัดมาเราไปดู กล้วยหักมุกเนาะ อ่ากล้วยหักมุกเนี่ยผลก็อันนี้ยังผลอ่อนอยู่มากนะ กล้วยหักมุกเนี่ย แล้วก็ลำต้นเขาจะเขียวออกเหลืองแต่เหลืองเขาจะเหลืองสดกว่าและกาบมันจะแข็งใบก็จะ เขียวเข้มแข็งกว่ากล้วยน้ำว้าเยอะ เนี่ยกล้วยกล้วยกล้วยหักมุก นี่ใบเขียวเข้มเลย นะกล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยหักมุก เข้มกว่ากล้วยน้ำว้า อันนี้ต้นนมแมว เดี๋ยวพาไปดูต้นอันนี้ต้น มะยงชิดอันนี้กันเนี่ยกล้วยหอมนี่ก็เห็นชัดเจนมากเลย แล้วเราก็ ข้ามไปดูต้นกล้วยน้ำว้ากันอีก อ่ะนี่กล้วยน้ำว้า นี่ก็กล้วยน้ำว้า นี่กล้วยหอม นี่กล้วยหอม อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็กล้วยน้ำไทยแต่เป็นกล้วยน้ำไทยที่ยังโตไม่ไม่ไม่ดี ถัดมาเราไปดูกล้วยอีกชนิดหนึ่งอันนี้เป็น กล้วยเทพนม เออกล้วยเทพรสค่ะขอโทษ นี่ เราจะเห็นว่า ลำต้นเขาก็เป็นเขียวเหมือนกันแต่โคนใบเขาก็จะมีสีเหลืองผสมกับดำนิดๆแล้วก็ต้นใหญ่ ต้นที่งอกออกมาใหม่นี่ก็จะสีออกชมพูหน่อย นี่ต้น ใบใหญ่มาก แตกต่างจาก ชนิดอื่นอยู่ เห็นเห็นดูนะ ว่า อันนี้จะออกสีมีสีชมพูแล้วก็นวลนวลของไอ้ กาบนวลที่อยู่ที่กาบเนี่ยก็จะสีขาวติดเห็นชัดเจนมาก นี่เราก็มาดูกล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมอีกเหมือนกัน เนี่ย ลำต้นเขาก็จะมีสีดำเนี่ย อันนี้เป็น กล้วยเล็บมือนาง ลำต้นก็ จะสีออกชมพูชมพูหน่อย แล้วก็ใบเขาก็จะเรียวเล็ก ไม่ไม่ใหญ่มาก อันนี้เป็นบ่อน้ำเก่า นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมด แถบนี้เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมด แล้วก็จะมีกล้วยหอม อ่ะนี่ เราก็จะเห็นลูกกล้วยหอมเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้อยู่ ลำต้นก็เป็นแบบนี้ แล้วก็แยกไป นี่ กล้วยหอม อันนี้ก็เป็นกล้วยหอม แล้วเราไปดูกล้วยน้ำว้าจะได้เห็นลูกกล้วยน้ำว้ากันว่า อันนี้กล้วยน้ำว้า ผลก็จะเป็นแบบนี้ ลำต้นก็ เป็นแบบนี้ไป นี่ก็กล้วยน้ำว้า แล้วนี่ลำต้นกล้วยน้ำว้า ก็จะเขียวๆเหลืองๆหน่อยหนึ่ง มันก็จะต้อง บางชนิดก็ต้องมีผลประกอบไปด้วยเนาะ ก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่เห็นผลประกอบก็ อาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับการเห็นผล แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่า ดูบ่อยๆ มันก็ จะรู้ว่ามี สีความแตกต่างกันของสีกาบสีใบอะไรอย่างเงี้ย เห็นชัดเจนขึ้น โอเคก็จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ